ครับเราอยู่ อี พี ที่ ห้าสิบสาม แล้วนะครับ วันนี้เรามาเรียนรู้ในเรื่อง ของ วิบากกรรมที่เกี่ยวกับยาเสพติดนะครับ ใครจะคิดล่ะครับว่าการสูบบุหรี่นั้นเป็นหนึ่งในยาเสพติดด้วยนะครับ เริ่มกันเลยดีกว่านะครับ การติดยาเสพติดเนี่ยมาจากวิบากกรรมนะครับ แยกย่อยเป็นสามหมวด ใหญ่ๆนะครับ ก็คือหนึ่งติดเหล้า พิษสุราเรื้อรัง มาจากปัจจุบันดื่มสุรา มาจากอดีตชาติผลิตและดื่มสุรา มาจากอดีตชาติชอบชวนคนมาเลี้ยงสุรา อดีตชาติบวกชาติปัจจุบันคบคนพาล สอง ติดบุหรี่ มาจากอดีตชาติบวกชาติปัจจุบันสูบบุหรี่ สอง อดีตชาติบวกชาติปัจจุบันคบคนพาล หมวดที่สามนะครับ ติดกัญชา ติดยาเสพติด มาจาก อดีตชาติรวมถึงชาติปัจจุบันคบคนพาล สรุปกรรมที่ทำให้ติดยาเสพติด หนึ่ง ดื่มสุรา เสพยาเสพติด สอง คบคนพาล อืม สรุปกรรมที่ทำให้เกิดปัญหาสังคมนะครับ จากกรณีศึกษาพบว่าปัญหาสังคมมีสาเหตุมาจากกรรมหลายประการ มีสาระสำคัญสรุปได้ดังนี้ หนึ่ง การผิดศีลข้อที่หนึ่ง ในอดีตชาติและปัจจุบันประกอบด้วยฆ่าตัวตาย ฆ่าสั่งฆ่า ออกรบทำสงคราม ยินดี สนับสนุนการทำสงคราม ฆ่าสัตว์แม่ลูกอ่อน ทำแท้ง รวมทั้งทรมานและรังแกสัตว์ ทำให้เกิดวิบากกรรมคือ ฆ่าตัวตาย ตายก่อนวัยอันควร ประสบอุบัติเหตุและประสบภัยสงครามเป็นต้น สอง การผิดศีลข้อที่สาม ในอดีตชาติและปัจจุบันประกอบด้วยข่มขืนเจ้าชู้อยู่ในวงจรค้าประเวณี เป็นเจ้าของสถานบริการ และเป็นนักเลงคุมซ่อง ทำให้เกิดวิบากกรรมคือถูกข่มขืนและมีเพศไม่บริสุทธิ์เป็นต้น สาม การอยู่ในวงจรไสยเวท ในอดีตชาติและปัจจุบัน ประกอบด้วยนับถือทรงเจ้า ทำเสน่ห์ยาแฝดและน้ำมันพราย ทำให้เกิดวิบากกรรมคือถูกผีเข้าสิง โดนน้ำมันพรายเป็นร่างทรง เลี้ยงรักยม ถูกคุณไสยและเจอผีเป็นต้น สี่ การนับถือความเชื่อนอกบุญญาเขต ประมาทในการดำเนินชีวิต ดื้อมีความเห็นเป็นของตนเอง เชื่อเรื่องหนึ่งสมองสองมือ อธิษฐานไม่ล้อมกรอบ กระทบกระทั่งน้อยใจหมู่คณะออกจากหมู่คณะไป เป็นพวกศรัทธาจริต และไม่ได้สั่งสมปัญญาในทางธรรมในอดีตชาติและปัจจุบัน ทำให้เกิดวิบากกรรมคือเกิดนอกบุญญาเขตไม่เชื่อศาสนาใดเลย เปลี่ยนศาสนาพลัดจากหมู่คณะและเป็นผู้สั่งสอนคำสอนเทวนิยมเป็นต้น ห้า การคบคนพาลในอดีตชาติและปัจจุบันทำให้เกิดวิบากกรรมคือติดยาเสพติด วิธีแก้ไขวิบากกรรมนะครับ กรรมที่เป็นบาปอกุศลเมื่อกระทำไปแล้วย่อมมีวิบากนำความทุกข์มาให้ ทั้งทุกข์จากภัยในอบาย ทุกข์จากโรคภัยไข้เจ็บ ทุกข์จากปัญหาเศรษฐกิจ ทุกข์จากปัญหาครอบครัว และทุกข์จากปัญหาสังคม วิบากกรรมนี้จะทุเลาเบาบางลง หรือเลิกให้ผลกลายเป็นอโหสิกรรม ด้วยเหตุอย่างน้อยสามประการคือ หนึ่ง วิบากกรรมนั้นส่งผลจนหมดกำลัง อุปมาชาวสวนที่ปลูกไม้ผล เมื่อต้นไม้เติบใหญ่ให้ผลต่อเนื่องยาวนานหลายสิบปีจนหมดกำลัง มันก็แก่ตายเลิกให้ผลไปในที่สุด สอง การขอขมาขออดโทษในสิ่งที่เคยผิดพลาดล่วงเกินไป ถ้าคู่กรณียังมีชีวิตก็ให้รีบไปกราบขอขมาขออโหสิกรรมจากท่าน ถ้าท่านลาโลกไปแล้ว ทุกครั้งที่ทำบุญให้อุทิศส่วนบุญไปให้ท่าน สาม ให้หมั่นสั่งสมบุญกุศลอย่างต่อเนื่อง และอธิษฐานให้บุญไปตัดรอนวิบากกรรมให้เบาบางลง ให้บุญส่งผลก่อน ดังที่คุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงเคยสอนไว้ว่า บุญเหมือนน้ำในคลอง บาปเหมือนตอใต้น้ำ ชีวิตเหมือนเรือที่แล่นไปบนผิวน้ำ ถ้าน้ำในคลองลดลงตอก็ผุด เรือก็ติด อุปมาเหมือนคนที่บุญในตัวลดลงเพราะใช้ไปทุกวันไม่ทำบุญใหม่เพิ่มเติม บาปอกุศลที่เคยทำมาในอดีตก็ตามมาส่งผลชีวิตก็มีแต่อุปสรรค จะประกอบธุรกิจการงานใดๆก็จะติดขัดไปหมด ตรงกันข้ามถ้าน้ำในคลองมากตอก็จมอยู่ใต้น้ำ เรือก็แล่นผ่านไปมาได้สะดวก อุปมาเหมือนคนที่มีบุญมาก ทั้งบุญที่สั่งสมมาในอดีตชาติและบุญที่ทำในปัจจุบัน บาปอกุศลที่มีอยู่ก็ไม่มีโอกาสส่งผล ชีวิตก็ราบรื่น จะประกอบธุรกิจหน้าที่การงานอะไรก็ประสบความสำเร็จได้โดยง่ายการแก้ไขวิบากกรรมยังมีอีกหลายกรณี บางกรณีใช้ได้ทั่วไป บางกรณีเป็นการแก้ไขวิบากกรรมเฉพาะเรื่อง มีสาระสำคัญพอสรุปได้ดังต่อไปนี้ หนึ่ง หักดิบเลิกทำสิ่งไม่ดีทั้งหลาย สอง ลืมอดีตที่ผิดพลาดให้หมด สาม รักษาศีลห้าศีลแปดให้บริสุทธิ์ สี่ ให้สั่งสมบุญทุกบุญอย่างเต็มที่และต่อเนื่อง ทั้งการทำทาน รักษาศีลและเจริญสมาธิภาวนาเป็นต้นห้า ให้เพิ่มในบุญทั้งสามระยะ ทั้งก่อนทำ ขณะทำ และหลังจากทำแล้ว ให้มันนึกถึงบุญที่ได้สั่งสมมาทั้งหมด หก อธิษฐานจิตให้บุญที่ได้สั่งสมมาไปตัดรอนวิบากกรรมที่เคยทำไว้ เจ็ด อุทิศบุญไปให้สรรพสัตว์ทั้งหลายที่เคยไปเบียดเบียนไว้ แปด ถ้ามีโรคมากเกิดจากวิบากกรรมปาณาติบาตทรมานสัตว์หรือใช้แรงงานสัตว์มากเกินไป ให้ปล่อยสัตว์เล็กสัตว์ใหญ่ ให้ชีวิตสัตว์เป็นทาน รวมทั้งถวายคิลานเภสัชกับพระภิกษุสามเณรและบุคคลทั่วไป เก้า ถ้าเป็นโรคผิวหนังให้ปัดกวาดเช็ดถู ทำความสะอาดเสนาสนะในเขตสงฆ์ เช่น หอฉันวิหารอุโบสถเจดีย์พระพุทธรูปเป็นต้น และถวายผ้าไตรจีวรแด่พระภิกษุสงฆ์ สิบ ถ้าเป็นโรคที่เกี่ยวกับตาให้ทำบุญถวายโคมประทีป จุดประทีปบูชาพระรัตนตรัยมองคนด้วยจิตเมตตา สิบเอ็ด ถ้าไม่ได้รับการศึกษาหรือการศึกษาไม่สูง ให้ทำบุญสนับสนุนส่งเสริมการศึกษากับพระภิกษุสามเณร นักเรียนนักศึกษาและฝึกนิสัยรักการศึกษาค้นคว้าหาความรู้ สิบสอง ถ้าล่วงเกินพระรัตนตรัยบุพบุบุพการี ผู้หลักผู้ใหญ่ผู้มีศีลมีธรรม ให้ไปกราบขอขมาขออโหสิกรรม สิบสาม ถ้าเป็นภรรยาเบื่อชีวิตครองเรือนอยากเป็นผู้ชาย ให้ดูแลปรนนิบัติสามีประดุจเทวดา หาโอกาสรักษาศีลแปด เมื่อทำบุญทุกบุญแล้ว อธิษฐานจิตให้ได้เกิดเป็นชาย สิบสี่ ถ้าจะแก้ไขวิบากกรรมเจ้าชู้ให้รักษาศีลแปดอย่างน้อยทุกวันพระจนตลอดชีวิต สิบห้า ถ้าญาติมิตรใกล้ตัวยังไม่มีศรัทธาไม่เข้าใจเรื่องบุญ ให้ทำบุญใส่ชื่อญาติมิตรแล้วอธิษฐานจิตตามความปรารถนาไปก่อน สิบหก การทำบุญใส่ชื่อผู้ตายจะได้บุญเต็มที่กว่าใส่ชื่อตนเองและอุทิศไปให้ สิบเจ็ด ในวันพระขึ้นสิบห้าค่ำให้ทำบุญใหญ่ อุทิศเจาะจงไปให้หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว หากหมู่ญาติมิตรอยู่ในยมโลกจะรับบุญได้เต็มที่ สิบแปด ให้สำรวจดูว่าในปัจจุบันชาติเรามีความบกพร่องเรื่องใดบ้าง เช่น ลูกวิบัติ ทรัพย์วิบัติ หรือคุณวิบัติ เมื่อสั่งสมบุญแล้ว ให้อธิษฐานจิตแก้ไขความบกพร่องนั้น สิบเก้า หมั่นปฏิบัติธรรมให้เข้าถึงพระธรรมกายก็จะไปตัดรอนวิบากกรรมได้เร็วขึ้น สรุปหลักในการแก้ไขวิบากกรรม หนึ่ง อดีตที่ผิดพลาดลืมให้หมด สอง บาปทุกชนิดไม่คิดทำเพิ่มอีกเด็ดขาด สาม หมั่นนึกถึงบุญที่ได้สั่งสมมาทั้งหมด สี่ บุญทุกชนิดให้ทำเพิ่มขึ้นเข้มข้นนับทวี ห้า หมั่นปฏิบัติธรรมให้เข้าถึงพระธรรมกาย ไลฟ์หน้าเป็นเกี่ยวกับเรื่องวิบากกรรมเกี่ยวกับเพศไม่บริสุทธิ์นะครับ แบ่งเป็นหมวดหมู่ก็คือ หมวดกระเทย ผู้ชายที่ทำตัวเป็นผู้หญิงแต่ชอบผู้ชาย เกย์ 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 เกย์คิว เกคิว เอ่อ เกคิว เรียกถูกเปล่าอ่ะ เป็นอักษรตัว Q อ่ะ เก คิว อ๋อ ควีนเหรอ อ๋อ เกควีนใช่ป่ะ เกควีนกับเกคิงเหรอ ทอม ดี้ เสือใบ อืม ไลฟ์หน้าเป็นเกี่ยวกับวิบากกรรมที่ทำให้มีเพศไม่บริสุทธิ์นะครับ แล้วก็ถัดมาก็ เอ่อ เป็นเกี่ยวกับถูกข่มขืนเนาะ เป็นอีก อีกไลฟ์หนึ่งนะครับ แล้วก็อยู่ในวงจรไสยเวท แล้วก็เกิดนอกบุญญาเขต แล้วก็จบแล้วเล่มนี้นะครับทุกคน เอ่อ เรื่องในเขาเรียกว่าวันนี้ไลฟ์เกี่ยวกับการติดยาเสพติดเนาะ สูบบุหรี่ก็ติดกรรมอ่ะ ทั้งทั้งที่มันเป็นเงินเรา ทั้งที่มันเป็นปากเราปอดเราร่างกายเราแต่มันติดกรรมได้ยังไงนะครับ เพราะว่า กายขันธ์ห้าร่างกายเราเนี่ย เกิดมาเพื่อให้ ทำความดี เนาะ แล้วก็ให้สร้างบุญสร้างบารมีนะครับ แต่เราเอาไปถล่มทลายในทางที่มันไม่ดี มันก็เป็นการบั่นทอนและเบียดเบียนตัวเอง เพราะฉะนั้นมันก็เลยติดกรรม กรรมมันก็เป็นแบบเนี้ย มันคือกฎแห่งกรรมอะ ฝ่ายพระไม่ได้ออกกฎแห่งกรรมนะครับ แต่เป็นฝ่ายเขาที่ออกกฎแห่งกรรมเนาะ ปรับ ทำผิดนิดหน่อยก็ปรับ ปรับยาวนานเลยในในนรกอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นถ้าเรา รู้ไว้ก็เซฟตัวเอง รู้ไว้ก็ใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาทนะครับ แล้วก็เจอกันในไลฟ์หน้านะครับ วันนี้ลาแล้วนะครับ บ๊ายบายครับ